ก็จะไปยาวๆอยู่หลายวันนะครับ แต่ว่าก็ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้คือพี่กับสิได้มาอยู่ตลอดแล้ว ช่วงกันยาก็จะมีพี่แอนแบบลุยเดี่ยว ได้มาก็มาซื้อข้าว ซื้อปลาอาหาร ซื้อชุด ซื้อผ้า แล้วก็มือนี้นี่เล็กๆน้อยๆมันอาจจะแค่นิดเดียวสำหรับทุกคน แต่มันก็ ตั้งใจที่จะแบ่งปันเพื่อเติมกำลังใจให้กันนะครับ เอาพี่แอนคุยต่อ
เอ่อ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้ก็เป็นรางวัลน้ำใจที่ ที่เราตั้งใจที่จะมามอบให้ทุกๆคนนะคะ เริ่มเลยไหมคะ
ครับ
โอเค เอายังไงดีคะครู ตั้ง ตั้งแถวเนาะ
ขึ้นไปข้างบนแล้วให้เด็กเดินก็ได้ เดินขึ้นไปข้างบนก็ได้ อรดีแบนกลับมาได้หนึ่ง ป้าคู่ฝึกมาหลายเถอะตั้งทีมไปทีมหนึ่ง
มาให้กำลังใจ ผู้หญิงก่อนลูก เรียงแถวมาเลยลูก
ออกไปทางบุญเลยลูก
ด้านนู้นเลยหนูลงไปด้านนู้นเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแจกอีก เดี๋ยวมาแจก
อ่าคุณครูขึ้นไปต่อแถว คุณครูขึ้นไปต่อแถว
ปีนี้เด็กเยอะนะครับเด็กน้อยชนทุกคนครับ ก็ขอบคุณบ้านเอบีขอบคุณทุกๆบ้านนะครับ แล้วก็แฟนคลับของน้องๆศิลปินของพระเอกนางเอกทุกๆคนที่ระดมเลี้ยงน้ำทุกวันเลย ผมดีใจแห้งผมไม่ได้อยู่ บางทีก็มีคอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัดไกลไปกรุงเทพ
พี่กุ้ง พี่กุ้ง
แต่ว่าก็เห็นน้องๆ
วันนี้ก็มีน้ำนะ
เห็น
วันนี้มีน้ำนะ
ทีมงานโพสต์ว่าขอบคุณบ้านเอบีขอบคุณ
อันนี้แล้วก็บ้านเอบี
บ้านแฟนคลับของอ่าของครัวแฟนคลับของน้องเจมส์น้องยาหยีแฟนคลับน้องแอนน้องเหลิม
น้องคณิ้งกับพลังเงียบเอบี
แฟนคลับแม่แดงแฟนคลับน้องคณิงแฟนคลับน้องโมดเลี้ยงน้ำทุกมื้อมีเลี้ยงน้ำทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่
เออมีเลี้ยงน้ำทุกวันเลย
มีครับ
มี มี
มี
น้องคณิงกับพลังเงียบ
วันนี้มีใคร อ๋อวันนี้
เอ บี
มีพลังเงียบเอบีเพิ่น
โอ้พลังเงียบเอบี นะครับ เป็นดาวออนซ่อนนำใจของทุกๆคนแบบ คอยเติมเต็มให้กับน้องๆนะครับ มัน ดีใจครับ
อ่าผู้ชายต่อเลยลูก
ที่กำลัง ทุกมือ น้องๆก็มีกำลังใจ อ่าปีนี้ถึงคนสิหลายนะครับผมก็บอกง่ายครับ เวทีก็ขยายนะครับ แล้วก็ปรับสเต็ป อ่า เขาอย่างยังเข้มแข็งแล้วเพื่อที่จะมีแล้วเรียก วันวันเดี๋ยวจะมีเขามาถ่ายรายการอ่ะจะต้องได้ใส่เสื้อทีม เดี๋ยวไอ้บอก ถามพี่นิ้วเนี่ยว่าเสื้อสีเขียวกับชมพูสิมาเมื่อใด
พี่นิวไปเอาอยู่ข้างใน
บอก
ใช่
เออ สี่มีเสื้อแจกสี่ตัวนี่มาอยู่ใจกันร้อย เอามาให้ครูน้ำแน่พอวันไหว้ครูต้องใส่
ได้เดี๋ยว
วันไหว้ครูยี่ยี่ยี่สิบเอ็ดนะครูต้องล็อกไว้ดิ คือช่วงยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า อยู่ยาวครับเพราะว่าซ้อมใหญ่ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บอสกับซอนะคะ
เพลงขึ้นสองรอบปะเนี่ย